ใครจะเหมือนคุณกับไปแล้ว
เอาละ
เอาเกี่ยวอะไรกับผมทีนี้เนี่ย อ๋อ
เออ ไม่ต้องไปเถียงเขาไม่ต้องตามที่เขาพูดแหละ
เอาเกี่ยวอะไรกับผม เอาเอา
คือคือ อ่า ไม่ ไม่กระดานนะเขาซ่อนรูปไว้นะ
ไม้กระดานอะไรเนาะทีนี้ เจ็ด
ไม่จริงๆแล้วเขาน่ารักเนาะ
ใช่
อ่าแฟนพี่หนุ่มแฟนขนมต้มแล้วก็ขนมต้มน่ารักน่ารักก็ตุ้ยนุ่ยดี
ตุยหนุ่ยตัวเขายางไปน้ำกันนะตาหักขึ้นจีได้
ไปนั่งไปนั่งเป่าเตะบอลเตะโอ้น่ารักน่ารักเห็นแล้วก็อยากให้มันเหมือนคู่เราให้อยากอยากให้ลูกคู่เราเป็นเหมือนคู่เขา
อ่า ฮะ
ไปไหนมาไหน
เป็นยังไง
คุณอยากปีนภูเขาไหมล่ะอยากขึ้นเนินไหม
เจ้า เอา
เฮ้ยผมกำลังจินตนาการนะเนี่ย
จินตนาการเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา เนี่ย
น็อตน็อตพอน็อตพอ น็อต
ทำไม
น็อตพอ
เริ่มมาแล้ว
ของเพลงจ้า